ฟังจากปากแม่ขวัญ-อุษามณี หลังอดีตแม่บ้านอ้างให้กินชามข้าวสุนัข เป็นประเด็นร้อนแรงสุดๆในตอนนี้สำหรับประเด็นที่อดีตแม่บ้านดาราออกมาแฉ อ้างว่าตนนั้นถูกใช้งานหนักได้นอนวันละหนึ่งชั่วโมง ได้กินข้าวจานเดียวกับหมา จนกระทั่งนางเอกสาวดัง ขวัญอุษามณี ไวยานนท์ ออกมายอมรับว่าดาราในข่าวคือตน พร้อมกับโต้อดีตแม่บ้านที่พูดไม่ใช่ความจริง เพราะงัดหลักฐานเป็นคลิปกล้องวงจรปิดมาสู้กลับ ซึ่งประเด็นนี้มดดำคชาภาก็ได้พูดคุยกับคุณแม่ของขวัญ โดยมดดำเผยในรายการแฉเทปประจำวันที่ เจ็ด กันยายน หกห้า บอกว่าฉันไปคุยกับแม่ขวัญ ฉันไม่เชื่อ ฉันโทรไปถามคุณแม่ ให้เขากินข้าวกับหมาหรอ คุณแม่บอกว่ามดดำ ฉันจะถ่ายรูปให้เธอดู บ้านฉันจานเยอะแยะ ทำไมจะไปกินข้าวกับหมา ใครจะไปกินข้าวกับหมา ฉันไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้น บ้านขวัญ ขวัญจะอยู่ชั้นหนึ่งเลย ส่วนหมาก็จะมีห้องหนึ่งเลย แม่ย้ำว่าจะบ้าหรอ ฉันจะให้ไปกินข้าวจานเดียวกับกับหมาทำไม จานข้าวบ้านฉันเยอะแยะ จานกระดาษก็มี